สนับสนุนโดยโอเล่ซูเปอร์บวย เปรี้ยวแรงท้าให้ลอง ตื่นเลย มีขายแล้วที่เซเว่น เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
อากาศดีมากเลยเนาะมินว่าตอนนี้น่าจะประมาณแบบ20กว่าองศา
เนาะ
คิดว่าประมาณ 12ป่ะ
สบาย จริงเหรอ
นี่
ใช่นะ
ดูในรถดูในรถ
มิ้นมันเขียนว่าคาราสึบาก้าก็แปลว่ามันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของคาราสึ
คาราสึ
อ๋อแฮมเบอร์เกอร์ของเมืองนี้เลยแล้วส่วนใหญ่อะคือด้วยความว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมเมื่อกี้มิ้นบอก20กว่าองศาพอคนเข้ามาสั่งกันแล้วเขาก็จะกินกันบนรถเมื่อกี้มิ้นแอบได้ยินมาว่าแบบเราสามารถสั่งแล้วไปนั่งรอบนรถเลยก็ได้ถ้าหนาวเกินไป
ก็คือเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของเมืองนี้ อ๋อถ้าเกิดเราหนาวใช่ไหม
กินอะไรดีอะ
ไม่เป็นไรจะรอเบอร์เกอร์พี่นัท
โอเค
はい、
ออเดอร์
มา
1番と3番と4番です。
Special burger
スペシャル、はい、スペシャルバカ。ハムエッグ。
Special Burger
หนึ่งสองสาม
อื้อหือ ชอบขนมปังเขาอ่ะ
ข้างนอกมันกรอบข้างในมันนุ่ม
อืม ใช่
ของพี่นัทมีทุกอย่างเลย
จริงเหรออร่อยไหม
มีไข่ มีแฮมเบอร์เกอร์มีชีสมีแฮม
อือหือ
ไอแฮมชีสก็อร่อยนะแต่ฟ้ารู้สึกว่าเบอร์เกอร์เขามันจุยซี่มากอ่ะมันแบบ
จูซี่คืออะไร
เยิ้มอ่ะมัน
ชุ่มชื้นมันคือมิซูมิซูชิ
ชุ่มชุ่มอ่ะ
ชุ่มฉ่ำ
เหรอ
อืม
ก็ชีสเขาดีอ่ะ แต่ว่าที่เด็ดอะคือวิว
สุด ใช่งั้นเราหัน
ใช่
นอกจากแบบ <coughs> มา
หลังกินไหมอย่างเงี้ยมา
แล้วเนี่ยมันยิ่งหนาวเพราะว่ามันเป็นป่าสนนะเนาะและที่เนี่ยมันเป็นต้นสนสีดำด้วยที่มนัทไปดูมาที่ชิซูโอกะที่มันเป็นต้นสนเหมือนกันอ่ะ
อืม
อืม
คือเป็นต้นสนเหมือนกันแต่มันไม่สีดำอย่างนี้
อืม อืม
เรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันประมาณ400กว่าปีแล้วด้วย
อืม
เนาะ
ทำไมถึงเขาปลูกต้นสนแถวเนี้ยพี่นัท
คือตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆอ่าวใช่ไหม
อืม
อือหือ
อ่าวแบบอ้าวทำไมล่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อ่าวคาราสุไงอ่าวคาราสุแล้วแบบว่าเขาเมื่อก่อนเขาก็ปลูกต้นสนเอาไว้เพื่อกันคลื่นกันลม
อือหือ
อืม
กันทรายพัดเข้ามาในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนี่หลอกให้พูดแล้วก็กินกันใช่ไหม
อืม
ใช่
อือหือ
ไม่คุยไม่พูดละ
อ่ะต่อต่อต่อฟังอยู่ฟังอยู่
แล้วเราพักก็แบบกินหมดแย่งพี่นัทกินพอดีเลย
ไม่ แล้วเขาบอกว่าเนื้อซากะอร่อยมากใช่ไหมมิ้น
อือหือพี่นัท
มิ้น
หยุดเช็ดปากรอเลยอะ
มิ้นหาแหล่งไว้แล้วใช่ไหม
มินรอมาแล้วค่ะเนื้อซากะนี่คือแบบเขาบอกว่า
เอาฝ้ายไม่กินเดี๋ยวฝ้ายไปก่อนฝ้ายไปกลับกันเลยค่ะฝ้ายกลับก่อนเลยเดี๋ยวเราคุยกันสองคน
เนื้อโกเบนี่ เนื้อโกเบเนี่ยที่อย่างนี้แบบธรรมดา
จริงเหรอ
คือเนื้อซากะเขาแบบเกรดเป็นเนื้อเกรดดีมากเนื้อเกรดพรีเมียมตื่นเต้นมากอยากกินแล้วอะพี่นัท
ก็คือว่าเนื้อโกเบก็จะเป็นสไตล์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเนื้อซากะก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
เดี๋ยวนะพี่นัทนี่กัดจะตัดทั้งเนื้อโกเบทั้งเนื้อซากะใช่ไหม
ใช่จะได้รู้ไงคือเป็นคนที่เคยกินเนื้อโกเบมาก่อนก็เลยจะได้รู้ว่าเนื้อซากะกับเนื้อโกเบมันต่างกันยังไง
เปรียบเทียบได้ใช่ไหม
ก็ได้
มา
เพื่อพี่ก็ได้
เดี๋ยวหนูนั่งดูนะเดี๋ยว
แต่หนูนั่งดูก็ได้
นั่งกินให้ดูนะ
เดี๋ยวหนูกินเครื่องเคียงเอา
ได้
ดูเศร้าปะ
ชอบมาก
ร้องไห้ดีกว่า
ทานเบอร์เกอร์เติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว เราเดินทางออกจากร้านคาราสึเบอร์เกอร์ ขับรถขึ้นไปบนเขาคากามิยามะ ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร ก็จะถึงจุดชมวิวคากามิยามะพาร์คแล้วค่ะ
หนาวยันเงาเลย
ไหนไม่เห็นมีเงาเลย
หนาวยันเหงาเลย
เหงายังเหงายังเหงาอ่ะ
โอ้ยเหงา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 
งงเหงาเหงา
หนาวจริงนะเนี่ย
หนาวหนาวมาก
เราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้
ดูมือดูมืออะให้ดูมือ
เฮ้ย
ฝ้าย
ไฟ
ต้องลดกินเค็มนะคะ
ไฟจะซีดขนาดนั้น
ไม่ตายยังอ่ะ
ฝ้ายยังมีชีวิตอยู่ไหม
ไม่ตายแล้วอ่ะ แล้วเราไปทางไหนอ่ะทางนี้ทางนี้อ่ะ
ทางนี้จะชันหน่อยชันนี้จะแบบเดินชิลๆ
อ่ะฮะ อ๋อ
อันนี้อยากถ้าอยากออกกำลังกายก็ทางนี้อยากเดินชิวๆก็ไปทางนี้
อ่า
แล้วไปทางไหนเดี๋ยวพี่นัท
ถ้าอยากหายหนาวอ่ะ
ก็เดินด้วยกัน แล้วถ้าอยากหายเหงาอ่ะ
ก็เดินด้วยกัน
ออกกำลังกายเราจะได้หายหนาว
และหายเหงา ทำไมในเสียงหัวเราะมีน้ำตาก็ไม่รู้
หยดติ้งติ้งติ้ง
โอ้เห็นแดดมา
โอ้ย แดดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรฝ้าย
แป๊บนึง สังเคราะห์แสงก่อน ไม่ไหวแล้วสิ้นเลยกัน
อิ่มยังอิ่มยัง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไป
ฝ้ายเป็นประเภทที่ตรงข้ามกับแวมไพร์ใช่ป่ะคือ
คือ
นี่คือ
แวมไพร์จะโดนแดดไม่ได้แต่ตอนนี้ฝ้ายต้องการแดดมาก
ใช่ ถูกถึงแม้ว่าจะสิ้นเป็นแวมไพร์ก็เถอะ
ไปหาน้ำอุ่นๆแบบเอามาจับแบบจับขวดจับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
โอ้โห ไปเถอะไปเถอะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีมืออุ่นๆมาจับมันก็จะอุ่นกว่านะ
ถ้างั้นก็อุ่นจับมือมินไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้
เหงาอีกละ
ได
ยพูดอย่างเงี้ย
้
เราจับกันเองสามคนเลย
ได้เลยจับขวดโกโก้เย็นไปก่อนแล้ว
ไปไปไป
เหงาหนักกว่าเดิม
ร้านน่ารัก
มีน้ำร้อนไหมอ่ะ
ซาโยฮิเมะ ชื่อร้านซาโยฮิเมะชายะ
นี่
ชายะคือซาโยฮิเมะก็คือเจ้าหญิง
อ๋อ
ซาโยเขามีเจ้าหญิงซาโย
อ๋อ ที่เมื่อกี้พี่นาบอกมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนี่
เจ้าหญิงไซโยที่ไปรอแฟนหนุ่มใช่ไหมแฟนหนุ่ม
แล้วเขาร้องไห้7 วัน 7 คืน
7 วัน 7 คืนเลยเหรอ
เพราะแบบว่ากลัวว่าแฟนจะไม่กลับมาแล้วแก
เศร้าเบอร์นั้น แล้วแพทไปไหนอ่ะ
เหงากว่าเราอีก
แฟนไปออกรบ
อ๋อ
ทีนี้แล้วเขาก็ร้องไห้จนเขากลายเป็นหินไปเลยแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ นี่ไง
นี่ไง เจ้าหญิงไซโย โอ้ย
ร้องไห้
ร้องไห้จนกลายเป็นหินเลย
ใช่แล้วเขาบอกว่าน้ำตาของเจ้าหญิงซาโยก็จะเป็นแอ่งน้ำบนภูเขานี้ด้วยเหมือนเราจะผ่านมาเราเห็นมีแอ่งน้ำอยู่ด้วย
อืม อ๋อเออใช่ใช่
กลายเป็นน้ำตาที่อยู่ในแอ่งน้ำ
อ๋อที่สะพานที่เราข้ามมาไงพี่นัท อืม
ความรักอันยิ่งใหญ่
ไปดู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 
พระอาทิตย์ตกดินน่ะเหรอ
ใช่แบบช่วงเวลาโพลเพอ่ะพี่นัท
ขึ้นอันนี้ไหม
ช่วงเวลาแบบ
ขึ้นข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้
ช่วงเวลาโพลเพก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ดูดิ
ว้าว
วิวเดวักมากเลย
สวยมา
โอ้ย
ก ดูดิมันมีสะพานข้ามแม่น้ำวันนั้นอะ
ลืมหนาวเลยอ่ะ
แล้วก็มีทำนา